สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกแล้วนะคะ คุณหมอขาพามาดูอะไรเอ่ย
อ่า อ่าไลฟ์นี้นะคะก็จะเห็นเครื่องมืออุปกรณ์แบบนี้เลยเนาะเรา
ค่ะ อื ม
อยากที่จะให้ลูกค้าของเราเนี่ย
ค่ะ
ได้ชมบรรยากาศหรือว่าได้ดูขั้นตอนหรือตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์การเตรียมเซตดูดไขมันเพราะว่าเอาอย่างนี้ในเรื่องของการดูดไขมันเนี่ยสิ่งที่ต้องคำนึงมากเป็นพิเศษคือหนึ่งเรื่องความปลอดภัยของคนไข้
ค่ะ ค่ะ
สองความสะอาดของโรงพยาบาลหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่มีมาตรฐานเนาะคนไข้ของเราจะถามเลยนะคะว่าเอ๊ะเห็นคุณหมอเนี่ยไลฟ์เยอะขนาดนี้เลยเนี่ย
ค่ะ
แล้วมีวิธีการทำความสะอาดเครื่องมืออย่างไรที่จะให้สะอาดและปลอดภัยเนาะอ่ะนี่หมอจะให้ชมกันเนาะว่าอันนี้เป็นขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์นะคะอย่างอันนี้เนาะอันนี้จะเป็นการเซตทำความสะอาด
อืม นี่นะคะทุกคน
sterile ของเรานะคะก็ของเรา อันนี้เขาจะเรียกว่า autoclave การผ่านหม้อนึ่งฆ่าเชื้อนะคะก็
อืมค่ะ ค่ะ
เวลาที่สะอาดหมายถึงว่าได้อุณหภูมิที่เหมาะสมหรือว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีแถบเป็นแถบแบบนี้ขึ้นมาเนาะว่าโอเคเสร็จสิ้นกระบวนการเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็จะมีแถบเซตแบบนี้นะคะว่าเป็นเซตดูดไขมัน
อืม
KMB รหัสอะไรทุกสิ่งอย่างมีหมดเลยนะคะว่าคนไข้ของเราเนี่ยใช้ sterile แบบไหนเนาะก็
อืม ค่ะ
เขาก็จะห่อมาให้เป็นเซตเซตแบบนี้คือเลิศมากๆเลยนะคะสำหรับเซตดูดไขมันเซตทำความสะอาดเราก็จะแยกกันเนาะส่วนในเครื่องมืออุปกรณ์ทำความสะอาดที่เราเห็นว่าเอ๊ะ
ค่ะ
cannula cannula คืออะไรนี่แหละ cannula คือตัวที่ เข้าไปดูดไขมันเราก็จะเป็นห่อแบบนี้เซตืแบบนี้แล้วก็จะเป็นเซตมีถุง
อ มค่ะ
sterile แบบนี้สองชั้นนะคะก็แล้วแต่เลยว่าอุปกรณ์เราก็จะเยอะมากๆนะคะก็จะเลือกให้เหมาะสมสำหรับคนไข้ของเราเคสนี้ที่เราจะทำการดูดไขมันเนี่ย น้องพิมพ์เห็นไหมว่าอุปกรณ์คือเยอะ
ใช่ค่ะคุณหมอ
มากๆ แต่ละหัวแต่ละอย่างอุปกรณ์ไม่เหมือนกันนี่คือหนึ่งเคส
นี่ อืมแค่หนึ่งเคสเท่านั้นนะคะ
อ่ะ หมอสามารถตอนนี้ยังจับได้เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดเซต sterile เนาะเราเอามาให้คนไข้เราได้ชมว่านี่แหละคือวิธีการก่อนที่เราเนี่ยจะไปใช้กับคนไข้ของเราซึ่งมันจะต้องมีแบบหม้ออบเครื่องนึ่งขั้นตอนการทำความสะอาดเยอะแยะมากมายเลยนะคะเราก็จะมาเตรียมให้คนไข้ของเราแบบนี้แล้วก็เป็นสายดูดไขมันอ่ะที่เราจะเห็นไขมันเหลืองๆวิ่งออกมากระดึบกระดึบกระดึบตามสายตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ส่วนอันนี้เป็นสายที่เราใส่น้ำเกลือหรือยาชาเข้าไปเนาะอ่ะเดี๋ยวเราให้ชมเคสกันดีกว่าว่าอุ้ยเครื่องมืออลังการขนาดนี้เราจะทำเคสอะไรอ่ะเคสนี้ต้นแขน
ใช่ค่ะ เลยอันนี้นะคะคุณหมอ สายดูดไขมัน ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ ได้เลยค่ะ โอ้โหค่ะ
เคสนี้เนี่ยเราถ่ายให้ชมก่อนว่าต้นแขนแบบนี้ ให้ถ่ายกัน หนักเท่าไหร่อ่ะ
ทุกคนทายกันมาเร็ว
ใครรู้ใครรู้ดูแบบนี้ในกล้องนะน้องพิมพ์ที่เป็นใน
ค่ะ
iPad เนี่ยหมอรู้สึกว่าต้นแขนเล็กมากเลยแต่ว่าของจริงเนี่ยคือใหญ่อยู่นะคะอ่ะ
ใช่ค่ะ ของจริงใหญ่มากทุกคน
จริงๆใหญ่มากเลยเคสนี้เป็นเคสที่น้ำหนักหนึ่งร้อยแปดกิโล
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ หนึ่งร้อยแปดกิโล
หนึ่งร้อยแปดกิโล ซึ่งวันนี้เราจะทำดูดไขมันบริเวณต้นแขน หน้าท้อง
อืม
แล้วก็ต้นขานะคะ
อื
โดยที่อุ้ยทำหลายส่วนมากขนาดนี้เลยดูสิต้นแขนแบบนี้
ม ใช่ค่ะคุณหมอ
เราจะเห็นว่าเนี่ยเป็นกระเปาะย้วยๆตรงนี้ แล้วผิวไม่เรียบ
โอ้โห ค่ะ
วันนี้เราจะเก็บให้ลูกค้าได้แขนที่เรียบแล้วแขนที่เล็กลงนะคะ และวิธีการคือเราทำตั้งสามส่วนเนาะ แล้วเป็นเคสที่หนักเยอะหนึ่งร้อยแปดกิโลใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะใช้เป็นเทคนิคการดมยาสลบเนาะ คุณหมอดมยาอ่ะ
นี่ คุณหมอดมยานี้เลยนะคะ
ให้ดูด้านหลัง ให้ดูด้านหลัง
ถ้ากำลัง
กำลังเตรียมยากำลังเช็คเครื่อง
ใช่ค่ะ
ผู้ช่วยเราก็กำลังเช็คเครื่องนะคะอ่ะเคสนี้จะใช้เป็นวิธีการดมยาเนาะอ่ะก็เจ้าหน้าที่บุคลากรของเราเยอะมากเลยดูสิ
อืม
ดูเอาถึงคุณหมอภูมิคุณหมอตุ้ม
<laughs> เยอะมากนะทุกคน
คุณหมอพร้อมไหมคะ
อืม
พร้อมเนาะ พร้อมที่จะแบบว่าดูดไขมันให้คนไข้แล้ว โอเคค่ะ งั้นก็เราให้คุณลูกค้าของเราเนี่ยได้ชมกันแล้วเนาะว่าอุปกรณ์ sterile ของเราเป็นแบบนี้นะคะสำหรับการใช้ในเคสดูดไขมัน
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยคนไข้มั่นใจได้เลยว่าในทุกๆกระบวนการของโรงพยาบาลดูดไขมันของเราเนี่ยสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานที่เป็นโรงพยาบาลดูดไขมันนะคะอ้าว
อืม ใช่ค่ะทุกคน
มีคำถามไหมคนไข้อาจจะแบบอุ้ยทำไมหมออะไรให้ชมทุกอย่างเลย
นี่
ก็อยากให้คนไข้ของเราเนี่ยได้ชมบรรยากาศจริงๆ แล้วก็ได้ ได้เห็นความเป็นโรงพยาบาลของเรา และ ต้องได้ความรู้ด้วยนะ
ค่ะ
เวลาที่หมอมาไลฟ์เนี่ยเออคนไข้ต้องได้ความรู้เดินผ่าน เดินผ่านห้องนี้อีกแล้วเรามานับห้องกันดีไหมหนึ่งห้อง
นี่ทุกคน ได้เลยค่ะนี่
อ่าหนึ่งห้องไม่ต้องดูห้องตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวนับจากนี้หนึ่งห้องสองห้องที่มีประตูนะน้องพิมพ์สองห้อง
ค่ะ
อ่ะ
ทุกคนจะบอกว่าเยอะมากเลยนะคะนี่สามค่ะ
สามห้อง สี่ห้องเราไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยหมอสี่ห้องแล้วใช่ไหมคะ ห้าห้อง
ยังไม่หมดนะคะ
อันนี้เป็นด็อกเตอร์หญิงอ่ะห้าห้อง
อืม
หกห้องลืมติดป้ายชื่อนะคะอ่ะเราต้องให้ชมทุกบรรยากาศหกห้องแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เจ็ดห้องค่ะอ่ะปิดเจ็ดห้องห้องเจ็ดนะคะทุกคน
ห้องเจ็ดแล้วนะทุกคน
อ่ะแปดห้องค่ะ ทำไมไม่ติดป้ายคะคุณผู้ช่วยคะ สักครู่นะคะแปดห้องค่ะ
แปด
เก้าห้องเนาะเก้าห้อง
ทุกคนจะสิบแล้วนะสิบห้อง
สิบห้อง เรามาเล่น
โอ้โห
ทายนับกันเนาะสิบห้องแล้วก็สิบเอ็ดห้องนะคะ
ทุกคนลองทายมาสิว่ามันจะไปสุดที่กี่ห้อง
ทุกคนลองทาย อะไรนะอันนี้เท่าไหร่ละ
ตอนนี้เยอะมากๆสิบเอ็ดค่ะคุณหมอ
สิบห้อง สิบเอ็ดหรอ
สิบเอ็ดค่ะ
ค่ะ ผู้ช่วยน่ารักมากช่วย สิบสอง
สิบสอง
ต่อไปคือ
สิบสาม
สิบสามแล้วก็ห้องสุดท้ายแอนแอนแอนไหนไหนไหนหมอไม่ได้เข้ามาหลายวันมากเลยตรงนี้อ้า
ค่ะ นี่
รอชมกันใช่ไหม
ห้องรีโคฟของเรานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจ็บไหมคะดูเหนียง
มันมัน แค่มึนๆนะ
มันมึนๆนึบๆนึบๆอันนี้หมอเป็นการทักทายคุณลูกค้าของหมอที่ที่เราดูดไขมันเหนียงใช่ไหมที่เราไปแนะนำกันอยู่ตอนนี้ใส่สายรัดหน้า
มึนมือ ใช่ค่ะ
ชอบไหมคะ
อะไรนะ
ชอบไหมคะ
ถ้าสภาพนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
อะไรนะ
ถ้าสภาพนี้ไม่ชอบนะยังรอหลังเสร็จก่อนครับเสร็จ
สภาพนี้ยังไม่ค่อยชอบเพราะว่าใส่สายรัดหน้ายังไม่อยากจะออกสื่อนะคะเดี๋ยวรับรองว่าหนึ่งเดือนได้มารีวิวให้เราชมแน่นอน
นี
เดี๋ยวรอรอหลัง่ไมค์ก่อนครับ
รอหลังไมค์เอ้ยได้เลยนะคะ
เอ๊ะได้เลย
รอชมรีวิวสวยๆนะคะพี่
ใช่ฮะ
ได้ค่ะ
ก็วันนี้ใจร้อนไปหน่อยยังไม่ได้เตรียมตัว มาเท่าไหร่
<laughs>
นี่ขนาดใจร้อน
ใจร้อนมามันก็กะว่าคุยแล้วโอเคปั๊บก็สู้เลย
สู้เลยนี
นี่สู้ม่ากนะคะ
ตอนนี้เรายังไม่ต้องหันนะหันกล้องไปทางคุณลูกค้าของเรานะเพราะใส่สายรัดหน้าอยู่ยังไม่สะดวกเดี๋ยวรอตอนหล่อแล้วมาชมมารีวิวให้ชมแน่นอนเนาะก็เมื่อกี้นี้เรานับห้องได้สิบเอ็ดห้องเกรงใจคุณลูกค้าเราไปกันเถอะ
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะขอบคุณค่ะก็อันนี้บรรยากาศของห้องที่สิบสองของเราใช่ไหมน้องพิมพ์อ่า
<laughs> ขอบคุณนะคะ นี่ ใช่ค่ะนี่
ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลย
อุ้ย น่าจะห้องสิบสี่นะคะเนี่ยคุณหมอห้องรีโคฟของเรานะคะ
ไป สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
คุณลูกค้าของเรา
<laughs> น่ารักมากนะคะ
น่ารักมากๆเลยอ่ะ ดูดไขมันต้นแขน
<laughs> ค่ะ
เคสนี้ไม่ได้ทำแค่ต้นแขนเนาะ
ค่ะ
ทำไมถึงไม่ได้ถ่ายหน้าท้องกับต้นขาให้หมอนะเดี๋ยวตอนที่ไปไลฟ์เคสนี้จริงๆเดี๋ยวหมอจะถ่ายมาให้ชมกันนะคะว่าหนึ่งร้อยแปดกิโล แล้วทำการดูดไขมันเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะซึ่งเคสนี้เนี่ย เราใช้วิธีการดมยาเนาะแล้วหลังจากที่ทำแล้วเนี่ย
อืมค่ะ
เคสนี้ admit หนึ่งคืนนะคะเพราะว่าอยากจะมีพยาบาลคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะทางโรงพยาบาลของเราเนี่ย
อื ม
ที่ admit ของเรานะคะก็จะมีพยาบาลคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยใครที่ต้องการการเอาใจการดูแลนะคะก็สามารถที่จะนอนที่โรงพยาบาลก็ได้นะคะอ่าก็เคสนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตามให้กำลังใจกันนะคะก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช้คุณหมอทั้งหมดสามท่านในการดูดไขมันคุณหมอดมยาอีกหนึ่งท่านผู้ช่วยอีกสี่คนเป็นทั้งหมดแปดคนแล้วเนาะแล้วคนไข้ก็อีกหนึ่งเป็นทั้งหมดเก้าคน
อืมค่ะ ใช่ค่ะเก้าคน
แล้วน้องที่จะต้องถือไลท์ให้หมออีกหนึ่งเป็นทั้งหมดสิบท่านห้องนั้นของเราก็จะใหญ่มากเลยอ่ะ
<laughs> ถูกต้องค่ะ
ไลน์นี้มีคำถามอยากให้หมอตอบอะไรไหมคะ
มีคำถามค่ะคุณหมอ คำถามก็คือว่าถ้าสมมติดมยาแต่ไม่ admit ได้ไหมคุณหมอคะ
ดมยาแต่ไม่ admit ได้ไหมดมยาแต่ไม่
ใช่ค่ะ
admit ได้หรือเปล่าต้องเป็นคุณหมอโอปอตอบนะจริงๆแล้วอ่ะเป็น
อืม
เป็นคุณหมอวิสัญญีเนาะที่จะใช้ในการตอบเอาจริงๆตั้งแต่ที่เป็นเคสดมยามาเนี่ย
ค่ะ
บางเคสก็ admit บางเคสบางเคสก็ไม่
อืม
admit ซึ่งจะมีการประเมินจากคุณหมอดมยาว่ามีภาวะเสี่ยงอะไรหลังจากที่ทำการ
ค่ะ
ดูดไขมันดมยาดูดไขมันอ่ะปลอดภัยแต่ว่าการดมยาเนี่ยอย่างที่หมอบอกจะต้องดูแลใกล้ชิดโดยคุณหมอวิสัญญีแพทย์อย่างเคสนี้เนี่ยหนักหนึ่งร้อยแปดกิโลฉะนั้นน่ะเขาก็จะมีภาวะเสี่ยงหลายๆอย่างคุณหมอก็เลย
ค่ะ อืมค่ะ
บอกว่าเป็นการบังคับเลยแหละค่ะว่าเป็นกฎเลยแหละว่าเคสเนี้ยต้อง admit นะคะแต่บางท่านเนี่ยน้ำหนักน้อยนิดเดียวไม่ได้
อืมค่ะ
ไม่ได้น้ำหนักเยอะอ่ะเราไม่ได้มีภาวะเสี่ยงอะไรเยอะ ดูดไขมันเสร็จตั้งแต่เช้าละนอนพักที่โรงพยาบาลเรา สองถึงสาม ชั่วโมงอันนี้ก็สามารถที่จะกลับบ้านได้หลังจากที่คุณหมอ วิสัญญีเนาะ
อืมค่ะ
ประเมินแล้วว่าสามารถกลับบ้านได้แบบปลอดภัยอันนั้นก็สามารถกลับบ้านได้แต่ถ้าเคสไหนที่คุณหมอวิสัญญีแจ้งว่าจะต้องนอน admit นะอันนั้นก็ต้องนอน admit เหมือนเคสนี้ค่ะต้อง admit นะคะ
อืมคุณหมอคะมีคำถามจากพี่ปลายฝนคุณปลายฝนถามว่าน้ำหนักหกสิบสี่ต้องดูดไขมันหรือเปล่าคะ
น้ำหนักหกสิบสี่ต้องดูดไขมันหรือเปล่าเอาอันดับแรกก่อนคุณปลายฝนเนี่ยต้องการที่จะลดส่วนไหนเป็นส่วนแรกก่อนเนาะ
อืมค่ะ
แล้วบริเวณนั้นเนี่ยเป็นไขมันหรือกล้ามเนื้อหรือกระดูกที่ทำให้สัดส่วนบริเวณนั้นของเราไม่ชอบที่เราไม่ชอบอาจจะแบบเฮ้ยไม่ชอบต้นแขนแต่เราต้องมาดูกันก่อนนะคะว่าบริเวณต้นแขนของเราที่ใหญ่ที่เราไม่ชอบเนี่ยเป็นเพราะอะไรกันแน่โดยที่เราจะต้องมาเข้าเครื่องสแกนก่อนนะคะว่าบริเวณนั้นเป็นไขมันที่สามารถดูดออกได้หรือเปล่าถ้าเป็นไขมันที่นิดเดียวเองไขมันที่จะดูดออกได้แค่นิดเดียวเราต้องมาคุยกันก่อนนะว่าเอาไหมดูดออกได้แค่เท่านี้นะ
ค่ะ
หลังดูดไขมันแขนจะเล็กลงแค่ประมาณเท่านี้เองนะหรือเราต้องไปรักษาด้วยวิธีการอื่นอ่ะก็จะต้องมีการมาคุยกันก่อนเนาะหมอไม่ได้
ค่ะ อืม
confirm ทุกเคสนะคะว่าทุกเคสสามารถดูดไขมันได้เราต้องทำการวิเคราะห์กันก่อนเนาะคุณปลายฝนจะเข้ามาพบหมอวันไหนดีเอ่ย
ใช่ ค่ะ นี่เข้ามาพบคุณหมอได้เลยนะคะคุณปลายฝนหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยทุกท่านสามารถคอมเมนต์เข้ามาถามคุณหมอได้เลยตอนนี้นะคะเดี๋ยวน้องแอดมินช่วยถามคุณหมอให้นะคะ
อ่า
คุณ ตอนนี้นะคะคุณหมอคะเห็นเคสคุณหมอหญิงดูดแขนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ดูดแขนเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกน้องจะต้องเข้าไป
ใช่ค่ะ
live before after ใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณหมอ
โอเคได้เลยงั้นน้องคงส่งสัญญาณว่าหมอคะจบไลฟ์ได้แล้วค่ะ <laughs> ให้หมอพูดไปอีกหนึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวพบกับไลฟ์ของน้องที่จะไป live before after ให้ชมกันนะคะส่วนเคสคุณหมอลูกหนูคุณหมอภูมิคุณหมอตุ้มคุณหมอโอปอก็พบกันในเคสดมยาเคสถัดไปตอนนี้กำลังเตรียมเคสกันอยู่อย่าลืมให้กำลังใจหมอกดติดตามด้วยแล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ใช่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ